มาคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับ เกมเปิดซีซั่นของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 นะฮะเปิดแอนฟิลด์เอาชนะบอร์นมัธไป 4-2 แบบว่าต้องมีอะไรต้องคุยกันนิดนึงหลังเกม มันมีอะไรต้องคุยกันแหละ เราจะต้องปรับตัวกันยังไงเราจะต้องจับตามองทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ การทำงานของอาร์เนอร์และทีมงานแล้วก็บรรดานักเตะอย่างไร ซีซั่นนี้ไม่ว่ามันจะเป็นการต่อยอดความสำเร็จ หรือ เปลี่ยนแปลงทีมหรือสร้างทีมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะฮะ การเปลี่ยนแกนหลักของทีม ผมชอบเรียกว่ากระดูกสันหลังเนี่ยว่าจะเป็นประตูเซนเตอร์แบ็กกองหน้าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับ มันใช้เวลามากน้อยก็แล้วแต่คุณภาพ ของระบบของผู้เล่นนะที่เข้ามา อย่างที่เราเห็นใน pre-season ไม่พอ มากแค่ไหน แล้วเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นขีดเขียนแบบเต็มตัวนะ แต่ว่ามันก็มีภาพบางภาพ บางจุดที่ผมอยากจะนำมาดูให้ดูเนี่ย นะมาประกอบบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะเป็นขีดเขียนแบบเต็มตัวในโอกาสต่อไปนะครับ เพราะว่าระบบมันไม่พร้อมนะฮะมันมีหลายอย่างที่ ต้องเพิ่มเติมนะครับ พูดแต่ภาพรวมนะ แนวรุกเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงอ่ะ ข้ามไปเดี๋ยวค่อยไปพูดกันทีหลัง นะแต่ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือ มิดฟิลด์และโดยเฉพาะกองหลังเกมรับโอ้โหอันนี้น่าห่วง ตอนนี้มีความรู้สึกคือทีมเรามันมี2ชุดชุดเก่ากับชุดใหม่ ที่ยังคงแตกต่างกันเล่นไม่เหมือนกันเล่นแตกต่างกันเลย และไอ้ทีมชุดเก่าเนี่ยมันยังมีอีก2 level ที่1คือเลเวลตัวจริงที่พัฒนาขึ้นมาแล้วและเลเวลตัวสำรองที่ยังคงเป็นตัวสำรองยังเล่นยังไงยังคงเป็นแบบนั้นอยู่อันนี้เป็นเลเวลที่2นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่แค่ทีมชุดใหม่นักเตะใหม่ที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบทีม เข้ากับฟุตบอลในสไตล์อังกฤษซึ่งอันเนี้ยนักเตะใหม่ ก็ยากนะงานยากสำหรับเขา ซึ่งไอ้ทีมชุดเก่าเนี่ยก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งไอ้ทีมชุดเก่าเลเวล2เนี่ย ยิ่งต้องปรับตัวหนักเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่ๆมาเนี่ยเขาไปถึงระดับไหน เขาเล่นกันยังไง เราจะต้องพัฒนาตัวเอง ไปให้ทันเขาตอนนี้พวกเนี้ยเขาเริ่มที่จะมายกระดับกันแล้วนะเพราะฉะนั้นไอ้นักเตะเก่าเลเวล2เนี่ย คุณจะต้องพัฒนาตามไปด้วย นะครับไม่งั้น มันเกิดการเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างเยอะมันทดแทนกันไม่สนิท อ่ะมาว่ากันที่ ภาพรวมมาแล้วกันเอาที่กลางสนามก่อนโอ้โหการไม่มีกราเฟนแบกมันเหมือนขาดใจอ่ะคิดถึงกราเฟนแบกมากเห็นเลยนัดเนี่ยแม็กก้าวิ่งจนหน้าแดงกล่ำ แม็กก้ากับโซโบแต่ความรู้สึกผมก็คือไอ้คนนู้นไปทาง <laughs> คนนี้ไปทางนึงก็พยายามที่จะเล่นให้มันตามระบบที่วางไว้ มันไม่มีคนที่สามารถจัดการกับเกมรับที่ให้มันมีระบบแล้วก็มีนิ่งพอไม่ล้นลานจังหวะไม่เสีย เนี่ยขาดตรงนี้ไปขาดกราเฟนแบกเอาง่ายๆพอไม่มีกราเฟนแบกสองคนวิ่งช่วยวิ่งไล่กันไปโยกไปทางนู้นทิ้งโยกไปทางนี้ทิ้งลงไปเชื่อมหน้าเซนเตอร์แบ็กทิ้งแล้วก็ดันขึ้นมาเชื่อมต่อกับแนวรุกทิ้งโอ้โห มันเห็นแล้วรู้สึกมันเป็นงานที่หนักหนาเหมือนกันนะ พอไม่นิ่งมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ความผิดพลาดมันแบบบางทีมันก็เห็นได้ชัดนะโดยไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ด้วยอะไรมากเลยด้วยสายตาแฟนบอลทั่วไปนี่แหละนะฮะ โซโบ นี่ก็อีกคนขยันมากนะจริงๆแล้วก็เล่นทุ่มเทในเกมได้อย่างค่อนข้างดีอ่ะ แต่บางครั้งความขยันอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่พอนะมาถึงซีซั่นนี้เราจะยกระดับขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะต้องใส่ใจต้องละเอียดในจังหวะการเล่นนะครับการเล่นยากเล่นประมาท มันก็เป็นหนทางสู่หายนะ ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังเข้าใจอยู่นะฮะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะทุกคนในการเล่นมันมีโอกาสพลาดกันได้แต่ต้องไม่ใช่การพลาดด้วยความประมาทถ้าเป็นการพลาดเพราะว่าโอเคคุณต้องเสี่ยงคุณต้องกล้าแลกเพื่อเข้าถึงพื้นที่สุดท้ายคุณต้องโจมตีมันก็ต้องเสี่ยงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดเพราะเล่นพลาดเอง ทำบอลลั่นบอลฉึก จับบอลเสีย error เองอย่างเงี้ยเนี่ยวันเนี้ยเกมเนี้ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าด้วยความ error มันทำให้ เสียประตูจากสถานการณ์ที่ มันดูไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยสถานการณ์ที่ทรงๆแล้วอยู่ๆกลับกลายเป็นเราเสียเปรียบ เราเสียประตู2ประตูจากความผิดพลาด ที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้น ที่ผมพูดในไลฟ์เลยเห็นชัดๆแล้วผมรู้สึกหงุดหงิดมากอ่ะ นั่นก็คือเรื่องของจังหวะเสียบอลแดนบนแล้วคู่ต่อสู้โต้กลับ เขาวิ่งมาแล้วกวดมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เห็นผู้เล่น วิ่งไล่กวดเพื่อที่จะป้องกันให้ได้ เราเห็นอยู่แล้วว่าหายนะกำลังจะมาเยือนแต่ผู้เล่นที่วิ่งตามลงมาวิ่งแบบไม่มี speed ไม่ค่อยโอเคผมรู้สึกไม่ดีกับภาพแบบนี้เลย วิ่งตามกันลงมาด้วย speed ที่แบบเรื่อยๆปกติ รู้สึกว่าไม่ได้เห็นการ วิ่ง ไล่ล่ากวดเข้ามาเพื่อที่จะป้องกันประตูสุดชีวิตหรือเต็มที่เลยมุ่งมั่นหรืออะไรสักอย่างเฮ้ยมึงพลาดมึงผิดพลาดมึงต้องลงไปช่วยกันเล่นเกมรับมึงต้อง เข้าไปประจำหน้าที่ไปแก้ไขไปอะไรสิ เห็นแล้วก็ ไม่เข้าใจ มีภาพมาให้ชมนิดหน่อย อันนี้น่าจะเป็น ลูกที่โดน ตีไข่แตกก่อนนะลูกที่เสียประตูแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นการที่โอเคโซโบ ด้วยจังหวะช็อตเนี้ยเราเห็นว่าโอเค เวียสอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโซโบเห็นอยู่บอลส่งมาจากทางนี้ใช่ไหม เวียสอยู่นี่ โซโบอยู่นี่นะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะควรเล่นอย่างง่ายๆนะฮะ นะดู ไขว้ <laughs> โซโบอยู่นี่ เห็นไหมลักษณะไขว้บอลอยู่ตรงนี้ฮะ เขาตัดได้ พุ่งเข้ามาตัดฉึกแล้วเขาบีบตรงกลางสองเลยสองคนเลยสองทางเลยนะฮะ จากนั้นเห็นไหมจังหวะเขาวิ่งสวนทันทีทันใด อันนี้แน่นอนหลุดจากตำแหน่งละดันลายขึ้นไปสูงตอนนี้เหลือใครอ่ะที่ประจำหน้าที่อยู่ตรงนี้ อีบูฟานไดอยู่นี่ นะฮะคู่ต่อสู้เขา ขึ้นมาตำแหน่งที่ เอนโดดันสูงขึ้นมาเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเช็คลายอยู่ ช็อตต่อมา นี่ขึ้นถึงริมเส้นสุดเส้นเลยนะเอามาดูจังหวะนี้เดี๋ยวขยายนิดนึงก่อน เนี่ยที่หน้าประตูตรงนี้มีฟานได โรโบ เซเมนโยมาจากด้านนอกวิ่งมาทางนี้ นี่ อันนี้เป็นอีบูวิ่งมาบล็อกจังหวะการเปิด cross เขา cross ไปตรงนี้ ที่ว่างๆ ผมย้อนดูจังหวะการวิ่ง ผมกำลังมองว่า ทำไมฟานไดถึงปล่อยให้มัน หลุดจากการควบคุมทั้งๆที่ตอนวิ่งมาเนี่ย ย้อนกลับไปดู ตอนนี้ยังคุม ตัวนี้อยู่ ร็อบโบคุมตัวหลังนะฮะ สถานการณ์ตอนเนี้ย ยังโอเคอยู่ นะพอหลังจากเขาสวนมาเขาวิ่งกลับมา พอมาถึงจุดเนี้ย เซเมนโยเนี่ยแซงขึ้นมาฟานไดเห็นนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าฟานไดอาจจะอ่านเกมว่า เขาเปิดมานะไปดูจังหวะนี้ เห็นฟานไดหยุดไปหนึ่งจังหวะหนึ่งกึก ไม่เชิงหยุดอะชะลอนิดหนึ่งอะ ด้วยที่ผมคิดไปเองอ่ะผมคิดว่าฟานไดค์อ่านเกมว่า เขาจ่ายขวางสนามเข้าไปเนี่ย มันลึกซึ่งอลิซงเนี่ย น่าจะออกมาทันหรือเปล่าตัดเกมนะ การเหมือนจะยั้งจังหวะหนึ่งกึกหนึ่งของฟานไดเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาส่งซิกกับอลิซงหรือเปล่า นะแต่ลักษณะการขวาง สนามแบบเนี้ย แล้วมีผู้เล่นวิ่งไล่มีกองหน้าเขาวิ่งชาร์จแล้วมีเราตามประกบอยู่เนี่ยผู้รักษาประตู โอ้โห มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ คือถ้าจะออกเนี่ยกองหลังนี่ต้องสกรีนนะเพื่อให้ผู้รักษาประตูออกมาตัด นะแต่ทีเนี้ย ระยะผมว่ามันยังห่างอ่ะ 50-50 นะครับประตูออกก็เสี่ยงเพราะว่าเซเมนโยเนี่ย ถ้าดูมุมนอกนะเขาวิ่งโฉบเข้ามานะ เนี่ยเขาวิ่งตัดเข้ามาจากด้านข้าง แล้วผมมาดูจากด้านหลังถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มองด้านข้างภาพตัดนะจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ระยะมันก้ำกึ่งครึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นจะให้ผู้รักษาประตูออกมาตัด ในขณะที่บอลยังไม่ถึงแต่คู่ต่อสู้วิ่งเฉียงเข้ามาเนี่ยเอ้ยอันนี้มัน 50-50 นะ อ่ะจะดูภาพนี้ มาดูที่กลุ่มนี้ ตอนแรกวิ่งกวด แล้วอยู่ๆฟานไดลงน้ำหนักกึกหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าผมพยายามดูว่ามีการส่งเสียงหรือเปล่าแต่ว่าอลิซง ไม่ได้หันไปมอง นะมองที่ลูกบอล ซึ่งอลิซงเองอ่ะมองว่า ไม่ถึงแน่นอน เพราะกลุ่มเนี้ยกำลังมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่การออกไปอ่ะสวนทางกันอ่ะมันก็อันตรายอยู่นะ พุ่งสวนกันดีไม่ดีอาจจะกักกันเองชนกันเองเจ็บกันเองด้วย มันก็ยังสงสัยว่าทำไม ฟานไดถึงปล่อยง่ายขนาดนี้ เอาจริงๆฟานไดอยู่ตรงนี้ สไลด์อยู่ คือวิ่งจะถึงบอลอยู่แล้วอ่ะ มันสามารถที่จะตัดเตะทิ้งได้ บรรดาลูกธรรมดาลูกแบบนี้ลำพังลูกแบบนี้นะ เนี่ยผ่านด้านข้างออกไป มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่ฟานไดจะสกัดเลยแต่ผมมาดูอีกภาพหนึ่งเห็นเขาหยุดกึกเนี่ย ย่อลงไปเนี่ย ย่อแบบเหมือนเบรกนิดนึงอ่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราไม่รู้ ผมพยายามคิดอยู่ว่า ฟานไดไม่น่าพลาดอย่างนี้ อันนี้คือลูกที่เสียประตูที่1อันนี้ประตูที่2ไหนๆก็ให้ดูแล้วให้ดูต่อเนื่องเลย อันนี้โมซาร่า อยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้โซโบดูโซโบยืนในระยะที่ ว่างมากเลยนะ โมซาร่าก็คืนบอลให้ไป เข้าใจได้ว่าท้ายเกมผมว่ามันคงหมดเรี่ยวแรงอ่ะเพราะว่าโซโบก็วิ่งเยอะคิดในแง่ดีแล้วกันโซโบวิ่งเยอะแล้วก็บอลมันมาเร็วนะฮะ แล้วมันอาจจะไปจ่ายเผื่อถ้าจริงๆถ้าลักษณะนี้ย้อนกลับไป ถ้าอยู่ในช็อตเนี้ย จ่ายมาเนี่ย ถ้าเขาขยับตัวอยู่เรื่อยๆตามรูปเกมเขาจะได้บอลไม่เสียบอล ดูวงสีขาวไม่มีใครอยู่ใกล้ เอาไปดูจังหวะนี้ พริบตาเดียวแวบเดียว หลุดจากการควบคุมเลย นะบอลใกล้ตัวแต่เอื้อมไม่ถึงหลุด ดูช็อตต่อไป อันนี้ก็พยายามดูอีกว่า2เซนเตอร์จัดการกับปัญหานี้อย่างไร ส่วนผู้เล่นที่ผมบอกว่า ไม่เห็น speed ในการวิ่งไล่ในจังหวะที่บอลเสียแดนบน แล้วคู่ต่อสู้วิ่งเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่ได้วิ่งแบบ speed เต็มเลยนะเขาวิ่งมาด้วยคือเข้ามากับบอลน่ะ speed เขาก็อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ใช่ปล่อยทิ้งพิที่ว่างแล้ววิ่งตัวเปล่าต้นจัดอะไรอย่างเงี้ยคือวิ่ง มาพอๆกันน่ะแต่ผมไม่เห็น speed จาก2คนเนี้ย เอนโด โจนส์ อันนี้อีบูอันนี้ฟานไดล็อบโบวิ่งมานี่ ทั้งๆที่เพิ่งลงไปอ่ะ สองคนนี้ลงไปนาทีที่60เสียประตูนี้ในช่วงนาที80นะ20นาทีเอง อ้าวกลับไปดูล็อบโบที่วิ่งไปทันเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าล็อบโบเขาอยู่ใกล้เดี๋ยวย้อนกลับไปนี่ ล็อบโบอยู่ตรงนี้ โจนส์และเอนโดก็อยู่ตรงนี้หมดเลยเขาวิ่งสวนละตัวนี้ ตัดบอลได้จังหวะนี้ อ่ะย้อนกลับไป ดูช็อตนี้ ฟานไดมีตัวนี้คุมอยู่เห็นไหมฮะ เข้าพรวดไม่ได้ เซเมนโยวิ่งตรงนี้ นะครับฟานไดประคอง delay อย่างเดียวซึ่ง อีบูกำลังบีบเข้าไป แต่ในขณะที่ สองฝั่งนี้โอ้โหมาสองตัว นะจ๊ะนายจ๋า <laughs> เป็นสิ่งที่ผมมองตั้งแต่ในเกมแล้วล่ะ คือถ้ารอดสองตัวที่คู่เซนเตอร์เราประกบนะถ้าบอลหลุดมาซ้ายยังไงก็โดน ช็อตนี้รอดยาก อ่ะไปดูช็อตต่อมา เขาก็ตัดสินใจนะอีบูตัดสินใจวิ่งตัดเข้าไป บังเหลี่ยม นะฮะซึ่งตอนเนี้ย เข้ามาอยู่ตัวนี้ยังคงวิ่งจี้อยู่เล่นกับฟานไดฟานไดไม่ต้องตามตัวประกบ ร็อบโบวิ่งมาข้างหลังมาทันพอดีนะเซเมนโยวิ่งพยายามวิ่ง ฉีกหาช่องซิกแซกอยู่ แล้วดู2ตัวนี้โอ้โหยืน ยังคงแบบว่า สร้างความกดดันโล่งอยู่ทางด้านซ้ายโล่งมาก อันนี้เอนโดอันนี้เคอร์ติสโจน ก็เริ่มขยับไงโกนาเต้บีบเข้าไป กะจะแลกละกะจะชนละก่อนเข้ากรอบเขตโทษซึ่งโอเคมันเรื่องที่ถูกพยายามบีบเข้าไปแต่ว่าเซเมนโยไม่หมู ทักษะเขาดีเขาดึงปุ๊บ โยก เห็นไหมซึ่งการโยกลักษณะนี้ อีบูอ่านเกมแล้ว พยายามวกกลับมาทางนี้ คิดว่า เซเมนโยจะพลิกกลับมาเล่นทางนี้แล้วแทงบอลออกซ้ายซึ่งก็หายนะเหมือนกัน ตอนนี้ลอปโป้มาถึงก็พยายามที่จะตามตัวประกบนี้ไป ฟานไดมี2ตัวเข้ามาช่วยแล้วนะฮะ ตอนนี้น่าจะเริ่ม safe นะครับ เพราะว่าอีบูเริ่มจะไปบีบแต่เผอิญเซเมนโยเขามีกึ๋นพอ เขามีคลาสพอ เขาเตรียมดึงโยกไม่รู้จะหลอกหรือจะจริง นะฮะดูลักษณะนี้ เนี่ย2ตัวเขาก็ยังลอยอยู่ยังคงลอยอยู่อย่างต่อไปแต่ล็อบโบ้เห็นไหมฮะเห็นล็อบโบ้วิ่งไหมครับล็อบโบ้วิ่งจนไปถึงจุดนี้แล้ว เพราะกลุ่มนี้เขาวิ่งไปชะลอไปเพราะโดน ฟานไดและอุยบูชะลอแต่ในขณะที่2คนที่ตามมาเอนโดกับโจนส์ ผมยังไม่เห็นว่า จะสามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่าวิ่งด้วย step เดิม speed เดิมเหมือนเดิมตลอดเตะตั้งแต่ครึ่งสนามก่อนนั้นลงมาถึงหน้าปากประตูตัวเอง ผมยังไม่เห็น speed ต้นผมยังไม่เห็นการกวดหรือวิ่งที่แบบ วิ่งที่มันมี speed วิ่งที่เพื่อที่จะไปแก้ไขหรือจะคิดทำอะไรที่มันได้มากกว่านี้อะฮะ โอ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผม เมื่อก่อนเคยเห็นเป็นอย่างนี้นะ แล้วตอนนี้มันน่าจะพัฒนาขึ้น <laughs> มันน่าจะได้รับการแก้ไขนะสุดท้ายเนี่ย เอาไม่อยู่อ่ะ เนี่ย นี่เขาพยายาม หันซ้ายหันขวานะมาเจอช่องที่เขาบล็อกยิงก็พยายามบล็อกเต็มที่แล้ว ก็เอาไม่อยู่ ลูกนี้ก็เสียประตูไป ดูเท่าที่ยิงเนี่ยจังหวะยิงเนี่ยผมดูช็อตเนี้ยเหมือนกับว่าเขายิงไปฉลับเล็กๆเฉียวๆเบาๆเนี่ย ดูเส้นมันพุ่งเนี่ยมันพุ่งตรงนี้นะ ทำไมลูกบอลมันถึงวิ่งไปทางนี้ มันน่าจะโดนเฉียวนิดนึงใช่ไหม ย้อนกลับไปดูภาพก่อนนี้ เห็นไหมลูกบอลวิ่งไปทางทิศทางอีบูซึ่งกำลังมาขวางอยู่เต็มๆแล้วจู่ๆบอลมันออกทางนี้ไปผมดูภาพช้ามันมีเหมือนจะเฉียวนิดนิดหนึ่ง มันทำให้ลูกมันจึงออกข้าง ดูลักษณะของอาลีก็รู้แล้ว ขาตาย เหมือนกับว่าเขาจับทางว่า ยิงมาทางช่องนี้ โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าบอลจะออกไปช่องเส้นสีขาวนี่ นี่พยายามโยกดูนะพอรู้ว่าเหมือนจะติดหรือมันจะเฉียว อ่ะก็ไม่มีอะไรมากที่ให้ดูเนี่ยจังหวะการของการทำงานของคู่เซนเตอร์ ช็อตนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะ ถ้าผมมาดูตอนย้อนหลังเนี่ยแต่ปัญหาก็คือ สิ่งที่ทำให้กองหลังพะวงก็คือพยายามที่จะบล็อก2ตัวที่วิ่งจี้มาแล้วก็พยายามจะต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาออกบอลไปให้อีก2ตัวน้ำเงินด้านข้างอีก ตรงนี้ก็แย่แล้วถ้าหลุดออกไปอีก2ตัวเก็บตกทางด้านซ้ายเนี่ยก็หายนะอยู่ดี ความผิดพลาดทุกๆอย่างมันก็เริ่มจากความผิดพลาดการเสียบอลแดนบน ไม่น่าจะเสีย ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ครอปตั้งแต่อาร์เนอร์เข้ามาใหม่ๆเขาก็กำชับเรื่องของการเสียบอล แบบเนี้ย error แบบเนี้ยโดยตลอดอ่ะประมาทเลินเล่อ ไม่ได้ เน้นไม่มุ่งมั่นไม่ตั้งใจหรืออะไรแล้วแต่กลับไปแก้ไข บางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่ากองหลังอย่างเดียวบางอย่างมันก็ต้ององค์ประกอบอื่นๆรวมๆกันนะครับ ก็ไม่ได้เอาเรื่องราวเหล่านี้มาพูดเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยจะมาหาความผิดจะมาหาคนผิดผิดตรงไหนผิดอย่างไร แต่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆที่ผมคาใจสำหรับตัวผมเองนะซึ่งคนอื่นจะคิดต่างก็อันนี้ ก็สุดแล้วแต่ความคิดผมคิดว่า จังหวะเพื่อนทำเสียหรือบอลเสีย แล้วเรากำลังโดนสวนกลับแล้วตอนเนี้ย เขากำลังพุ่งเข้าไปเนี่ยตีเสมอเนี่ยยุ่งเลยนะ มันคืออันตรายมาก แต่เราก็เห็นกองหลังคู่เซนเตอร์ก็พยายามทำดีที่สุดแล้วเนี่ยแต่ไอ้ทางฝั่งข้างเนี้ย ทางขวา แนวรับด้านขวาเนี่ย แล้วก็คนที่ลงไปช่วยเกมรับเนี่ย กับวิ่งแบบ <laughs> วิธีการวิ่งผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมคิดว่า มันควรจะวิ่งเต็ม speed วิ่งด้วยความเรียกว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนวิ่งด้วยความแบบว่าเราเคยทำบอลเสีย แล้วโดนด่าไหมโอ้ชิบหายแล้วไม่โอ้กูวิ่งแวว ทันไม่ทันไม่รู้ต้อง speed ต้องกวดต้องไล่ต้องพยายามแก้ไขในสิ่งที่ความผิดพลาดหรือสองคนที่วิ่งตามเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้ทำผิดอ่ะ เฮ้ยอย่าคิดอย่างนี้ <laughs> ผมไม่อยากให้มันคิดแบบนี้ถ้าคิดแบบนี้นี่โอ้จะรู้สึกแย่มาก ก็ขีดเขียนให้ดูประมาณหนึ่งนะครับวันนี้อยากจะคุยเบาๆสบายๆไม่อยากจะมานั่งแบบว่า ด้วยข้อมูลด้วย อะไรที่มันเข้มข้นนะฮะ ผมอยากจะเป็นคน ดูบอลคนหนึ่ง ที่สามารถเล่าเรื่องได้ผมไม่ได้อยากจะเป็นนักวิเคราะห์ ที่คมคายในแนวความคิดหรือมีข้อมูลมาหักล้าง มานู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะคุยด้วยอารมณ์ของคนดูบอลทั่วไป มากกว่า นะครับแล้วเจออะไรนิดนึงที่เอ้ยผมเห็นอย่างนี้นะชวนคุยคุณเห็นต่างไหมเอาก็คุยกันได้นะครับ บอกก่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนำมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือรูปแบบขีดเขียนเอาไว้จะทำให้มันละเอียดกว่านี้นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมการทำแบบนี้มันก็ค่อนข้างเสียเวลานิดนึงเอาไว้จะทำแบบละเอียดถ้าอุปกรณ์พร้อม นะครับซึ่งมันก็ต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะครับ